เนี่ยเหรอ
ครับผมสวัสดีครับ
ที่บอกว่าสวยๆใช่ไหมกลางคืนทำอย่างนั้นกลางวันเป็นอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ครับ
เฮ้ยกลางวันหล่อมากนะ
ไว้ขอบคุณครับ
เอ้ยกลางวันหล่อมากนะ
ขอบคุณครับผม
ปรากฏว่าพวกเขาเป็นไกด์ครับคุณผู้ชม พานักท่องเที่ยวไปเที่ยวเกาะตาชัย ชื่อว่า Fantastic ผม อึ้งเลยฮะ มันมีอย่างนี้ด้วยเหรอฮะกลางคืนเป็นนางโชว์กลางวันเป็นไกด์แล้วมากันเป็นทีมชุดใหญ่เลย นี่คือแนนซี่
ใช่ครับ
อ่ะแนนซี่แต่ตอนกลางวันชื่ออะไร
ก็อเล็กฮะ
อเล็กซ์อเล็กซ์เออคุณพวกคุณทำแบบจริงจังตอนแรกผมนึกว่าพูดเล่นแบบแบบขำๆนะ
จริงจังเลยฮะ
อันนี้มันเป็นระบบเลยอ่ะ
เป็นระบบฮะ
โอ้ย
คั่วกลิ้งปลา
แซ่บมาก
ยัดไส้มะระกับปลาตับ
โอ้ ย นี่ไง นี่ไงมันต้องกินอย่างนี้ โอ้น่ากินมากนะ อ่ะขอชิมสิ
แซ่บไหม
แซ่บ
แซ่บเวอร์
แซ่บมาก
ต้มมะระนะยัดไส้ ปลานะ
ฮะ
ยัดไส้ปลานะ
เอาชิมชิมชิมสิมาลาไส้ปลา อ๋อโอ้มามารับปลา นี่นี่เป็นลุคใหม่ผมนะ
ลุคใหม่
ตั้งแต่มีว่าเนี่ย
ดูดีขึ้นหรือเปล่าฮะ
ดูเหมือนทอมไหม <laughs> ดูไหมดูไหม
เจอกันครับครับ
เอาเลยพี่ เดี๋ยวเราไปเจอกันบนเรือฮะ
ครับครับ
แนนซี่ปกติแล้วแนนซี่เนี่ยเรียนจบทางด้านนี้มาป่ะฮะเออ
ครับผม จบมัคคุเทศก์ครับผมแต่ว่าก่อนหน้าที่จะเป็นมัคคุเทศก์นี่ก็เป็นนักศึกษาอยู่เรียนอยู่ที่กรุงเทพแล้วก็ทำงานที่กรุงเทพครับ
เออ ครับ
หลังจากที่กลับมาอยู่ที่บ้าน
จบทางด้านไหน
ไม่จบฮะ
เออ
เศรษฐกิจฟองสบู่
อ่า
ก็เลยต้องออกมาทำงาน ซึ่งเราก็ไม่มีทักษะภาษาอังกฤษเลยในสมัยก่อน
เดี๋ยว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 แล้วที่คุณพูดปอบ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 เนี่ยได้มาจากไหน
ต้องขอบคุณ YouTube
ฮะ
กับจริงฮะ
เรียนยูผ่าน YouTube ดูดูอะไรใน YouTube อ่ะ
ใน YouTube ดูพวกอาจารย์สอนต่างๆ
อืม
อย่างฉันดูหนังนี้นะฮะแนนจะดูหนังสามรอบต่อเรื่อง
ทำสองอาชีพพร้อมกันเนี่ยเอาเวลาไหนนอนอ่ะตอนกลางคืนต้องโชว์ตอนกลางวันต้อง มา
ถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อยมากฮะ
คุณต้องตื่นกี่โมง
หกโมงเช้าฮะ
ตื่นนะ
ฮะ
แล้วต้องมาถึงที่ท่ากี่โมง
หกโมงครึ่งต้องถึงฮะฮะ
แล้วต้องไปเกาะทุกวันไหม
ทุกวันครับเป็นเวลาเจ็ดเดือนฮะ เพราะว่าในส่วนของ ซีมิลันตาชัยเนี่ยจะเปิดให้ลูกค้านักท่องเที่ยวเนี่ยแค่เจ็ดเดือน
ครับ
หลังจากนั้นก็จะปิดทำการอีกห้าเดือนเพราะในช่วงมรสุมแล้วก็ ให้ธรรมชาติได้พักผ่อนบ้าง
แล้วช่วงนั้นคุณทำอะไรกันนะช่วงที่เกาะปิด
เที่ยวฮะ
เที่ยว
อย่างเดียว
และคาบาเล่อะ
ไม่ทำ
ปิดด้วยเหมือนกันเหรอ
เหมือนกันฮะ
เฮ้ยจริงเหรอ
จริงครับ
มาอยู่แค่ช่วงไฮ
ชีช่วงหายซีซั่นครับ
พอช่วงโลจะพวกคุณจะหายไปเลย
หายไปเลยฮะ
โอ้สวยมากเลย
หาดนี้นะครับมีความยาวถึงเจ็ดร้อยเมตร
นั่นสวยมาก
แล้วที่นี่ ความอลังการของเขาคือในส่วนของ ทราย
เออ
เพราะทรายที่นี่เป็นทรายพิเศษฮะ เป็นทรายปะการังแล้วก็เกิดจากการสึกกร่อนของปะการังเกิดจากการสึกกร่อนของสาหร่ายใบมะกรูด
เออ อ่า และอย่างตรงนี้เนี่ยใครมาเที่ยวอ่ะหรือไม่เห็นมีใครเลยก็เราสามารถเดินเล่นได้ไหมตรงนี้
ได้ครับผมทั้งวันเลยฮะ
อ้าวแต่ทำไมตอนนี้ไม่เห็นมีใครลงเลยเพราะอะไร
เพราะเราเป็นลำแรกของวันนี้ฮะ
ฮะ
ครับผม
ผมจะได้เปิดซิงเกาะคนแรก
เปิดซิง Virgin Island นะฮะวันนี้
อู้นี่ลงไปแล้วจะไม่มีใครเลยนอกจากเรา
ใช่ครับผม ยี่สิบเอ็ดครับผม
ยี่สิบเอ็ดตุลาคม เอาลงมาทำไมก่อนอ่ะผมต้องลงก่อนสิขึ้นมาครับเชิญครับ
เชิญครับ ขอเป็นคนแรกของวันนี้
ถ่ายใหม่ถ่ายใหม่ถ่ายใหม่ คนแรกของเมืองไทยประจำวันที่
ยี่สิบเอ็ดครับผมตุลาคม
ปี
ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดครับ
ลูกหลานข้าพเจ้าจะต้องจำไว้ <laughs> เกาะตาชัย เป็นของเรา เป็นเกาะที่อยากไปมากครับคุณผู้ชมเกาะตาชัยเห็นเขาโพสต์รูปกันใน Instagram ใน Facebook ไม่รู้ว่าทีมงานจัดให้นะฮะเนี่ยก็ต้องขอบคุณทีมงาน Woody World นะครับที่จัดทริปพิเศษนี้ให้กับผมแต่ขอบอกนิดนึงครับว่า ลำบากเหมือนกันนะครับที่คุณพานายของคุณนั้นไปปีนเขาไปดูจุดชมวิวฮะ คงลืมไปซะแล้วนะสิฮะว่าข้าพเจ้านั้นเพิ่งผ่าตัดข้อเท้ามา โอ้โห ปวดมาก แต่คุ้มครับ
นี่คือปูไก่นะครับ เป็นปูมาสคอตของเกาะตาชัยนะครับ
แล้วมันก็จะอยู่อย่างนี้แหละฮะ
ครับผมส่วนมากมันจะอยู่ในโพรงไม้ฮะใต้ต้นไม้
อร่อยอร่อยไหมปูปูไก่
ไม่สามารถทานได้ฮะ
เพราะอะไร
ปูไก่เนี่ยไม่สามารถทานได้เพราะว่าเขากินซากพืช
อ๋อ
ตามพื้นดินดังนั้นในร่างกายของเนี่ยเหมือนกับว่า มีกรดยูริกสูง
แม่ นี่สวยมากครับแนนซี่โอ้โห
เชิญเลยครับ
มันเหมือนฉากจากหนังเรื่อง Game of Thrones อะ ชอบมาก โอ้มัน แต่นางเอกที่เป็นเจ้าของ
เจ้าของมังกร
ไม่ตายไม่ไม่ไม่กลับมาเล่นใหม่แล้วคือเขาไม่เขาเซ็นสัญญาเขาฉีกทิ้งอะ
ผมไม่ทราบเหมือนฮะ
เออแล้วจะคุยอะไรกันตอนนี้เรื่องนี้แต่ว่าน่าสนใจมากคือผมชอบเขาไง
Vámonos, vamos al carnaval. Es hora de bailar amor. Come on, let's go, let's go to carnaval.
ตะลุยมาทั้งวัน มาถึงช่วงเวลาที่ผมชอบมากที่สุดแล้วครับ เวลาไปตะลุยทั่วไทย นั่นก็คือการที่ได้กลับมายังโรงแรมครับ โดยเฉพาะครั้งนี้อยู่ที่คาซาเดลาฟลอรามันมันครบครันครับ ได้ทำสปาแบบที่ไม่มีใครเหมือน ได้ว่ายน้ำในสระน้ำที่สวยมาก เรียกได้ว่าเป็น เป็นการพักผ่อนแบบชิลสุดๆครับ อย่าลืมนะครับ มาพังงาหรือมาเขาหลัก แนะนำครับคาซาเดลาฟลอรา